ไร
มาเยอะเหรอ
เออ งอมมาเลย
ถวายบังคมฝ่าบาท ฝ่าบาททรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปี
กินน้ำปลาร้าแม่
โอเค
น้ำปลาร้าหอมหอ
น้องเก้าได้ยินว่าเจ้ามีลูกกับหญิงชาวบ้านสามคนข้าสงสัยจริงๆนางวิเศษแค่ไหนถึงต้องตาต้องใจเจ้า
ม
เป็นตาเผ็ด
ฝ่าบาทชมเกินไปแล้ว นาง
ไม่ร้องแล้วไม่ร้องแล้ว เดี๋ยวแม่เป่าให้นะ ก็นึกว่าใคร
แต่ว่า
ตายก็ว่าทำไมแถวนี้มันเหม็นอย่างนี้ที่แท้ก็เพราะปากเน่าๆของเจ้าที่พ่นคำสกปรก
จับเข้าคุกหลวง
เออคนตื้อ
เอเป็นไรเอ
หึ
เอส่งอะไรมา
ใครให้เจ้าคอยเป็นศัตรูกับข้าครั้งนี้ข้าจะทำให้เจ้าตายโดยไร้ที่ฝัง
ทูลฝ่าบาท สตรีผู้นี้และเด็กทั้งสามเป็นคนของกระหม่อม
น้องยังไม่หายเหรอ
หากเสียมารยาททำให้
ลาถึงวันที่เก้าค่ะ
ราชวงศ์เสื่อมเสียก็ควร ลงโทษกระหม่อมพะยะค่ะ
ท่านอ๋องสตรีที่ไม่รู้จักมารยาทแบบนี้ ไม่ควรพาเข้าวังมาฝ่าบาทจะได้ไม่ส่งกริ้วทำลายพระวรกาย
ใบหน้าได้ไหม
ใช่แล้วเสด็จอาเก้า
หลายปีแล้ว
พ่อสามคนนี้
อาจจะ
เพิ่งเข้าวังก็ก่อเรื่องร้ายแรงแบบนี้แล้วกล้าทำแม้กระทั่งทำร้ายพระชายารอง คนชั้นต่ำก็คือคนชั้นต่ำออกหน้าไม่ได้จริง
งอมบอก
องค์รัชทายาท
กินแกเนี่ยเนี่ย
เจ้าพูดผิดแล้ว หลงเย่และลูกทั้งสามไม่ใช่คนที่จะหาเรื่องโดยไม่มีเหตุผลทำไมพวกนางถึงมีเรื่องกับพระชายารองของท่าน แต่ไม่มีเรื่องกับคนอื่น ทำไมพวกนางถึงตีพระชายารองแต่ไม่ตีคนอื่น
เสด็จอาเก้า
พี่เหยียน
เขาชื่อปลาอะไร
ผู้หญิงนั่นน่ะนางยั่วยุข้าครั้งแล้วครั้งเล่า
ทำไมหลงเย่ยั่วยุเจ้า แต่ไม่ยั่วยุคนอื่น พระชายารอง
กินอะไร
ทำไมถึงไม่ลองมองดูตัวเองบ้าง
นั่นสิ มีเวลา
กำลังกินวันนี้นะแม่ พรุ่งนี้ก็ลืมแล้วงอมละ
พวกเจ้า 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 นสันและเลวนี่ มีดีอะไรถึงทำให้พี่เหยียนปกป้องนางครั้งแล้วครั้งเล่า ฝ่าบาทต้องให้ความเป็นธรรมกับนุ่นเสวียนะเพคะ ใช่แล้วเพคะนุ่นเสือเป็นถึงคุณหนูเสนาและแต่กับองค์รัชทายาทจะมารับเคราะห์ที่ไม่ได้ก่อได้ยังไง
เสด็จพ่อโปรดให้ความเป็นธรรมกับนวดเสียด้วย
ข้าจะถามพวกเจ้านะทำไมถึงทะเลาะวิวาทในวังหลวง
คือพระฝ่าบาทหม่อมฉันเห็นสี่คนนี้วิ่งเล่นกันในสวนหลวง ไม่สมรวมกิริยาหม่อมฉันเลยจะตักเตือน แต่พวกเขาไม่เพียงไม่รับน้ำใจยังพูดจาหยาบคายหม่อมฉันอดทนครั้งแล้วครั้งเล่าไม่คิดว่าพวกเขาได้คืบจะเอาศอก
ฮ่องเต้ปากอย่างมีคุณธรรม
ท่านลุงฮ่องเต้ราชวงศ์นี้ให้ความสำคัญกับความกตัญญูหากนางไม่ดูถูกท่านแม่ครั้งแล้วครั้งเล่าแถมยังตี
ไป
<laughs> ใครสอนให้พวกเจ้ามายกยอข้ากัน แม่ของพวกเจ้าเหรอ
โอ้ย
ดียิ่งนัก เห็นแก่ที่พวกเขามี
ไม่ใช่นะเพคะ ไม่ใช่แบบนี้นะเพคะ อะไรไม่ใช่ จะหาว่าเราโกหกเหรอ พวกเจ้าโกหกอะ
บังอาจ ถ้าพวกเขาโกหกนั่นก็หมายความว่าข้าไม่
เอาไว้ชีวิตด้วยเอาไว้ชีวิตด้วย หม่อมฉันไม่ได้หมายความเช่นนั้นหม่อมฉัน
มันคืออะไรอ่ะ
รักษาวรกายนะเพคะ
เรื่องนี้ให้จบเพียงเท่านี้ ต่อไปไม่ต้องพูดถึงอีก โอ้ย
เจ้าว่ามา ทำไมต้องไปหาเรื่องอย่างนั้นกับลูกนอกคอกด้วย
รัชทายาทหม่อมฉันทำเพื่อพระ
อย่าคิดว่าข้าไม่รู้ว่าเจ้าคิดอะไร ขอเตือนนะ หากทำลายเรื่องดีๆของข้าอีกแล้วก็ เตรียมโดน ถลกหนังได้เลย
ทำไม่ได้ข้ายอมทำลายทิ้ง
ขุนนางทุกท่านเชิญนั่ง
ฝ่าบาทดูสิเพคะเจิ้นไปอ๋องกับหญิงชาวบ้านผู้นั้น ดูสิ
น้องเก้าใส่ใจสตรีคนไหนเท่านี้
จะใส่ใจแค่ไหน บุตรนอกสมรสเข้าจวนก็ต้องมีนายหญิงคอยสั่งสอน
ฮองเฮาตรัสถูกต้องแล้ว
ฝ่าบาทได้ยินว่าบุตรสาวของเจ้ากรมสารต้าหลีอายุ สิบหก ปีแล้ว งามปานบุปผาจน
นี้ลูกๆก็โตแล้ว จวนอ๋องไม่มีนายหญิงไม่ได้ สาวเจ้ากรมสารต้าหลีให้แต่งกับเจ้า ข้าอยากทำเรื่องดีๆให้สำเร็จลุล่วงด้วยการพระราชทานบุตรสาวเจ้ากรมสารต้าหลีให้แต่งกับเจ้า
วันนี้ก็มาถึงจนได้
ผู้มีความสามารถ ฝ่าบาททรงปรีชาสามารถสาวงามคู่กับวีรบุรุษเป็นเรื่องเล่าขานแต่โบราณ
ขอดูหน่อยว่าคุณหนูสูงศักดิ์ในเมืองหลวง ใครเทียบบุตรสาวของเจ้ากรมสารต้าหลีได้
ทูลฝ่าบาท นาง ไม่ใช่คุณหนูสูงศักดิ์แต่เป็นผู้ที่ให้กำเนิดบุตรชายและบุตรสาวชื่อโรโนเย่
เหลวไหลต้าโจวถือเรื่องความเหมาะสมทางฐานะ สตรีต่ำต้อยเป็นได้แค่อนุภรรยา จะแต่งเป็นภรรยาเองได้ยังไง ขัดต่อกฎบรรพบุรุษ
หน้าเผ็ดอ่ะ
ฮะ
ขอฝ่าบาท